รายการนี้ได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
วันนี้ฉันอยากจะบอกกับคุณเหมือนกันว่า บางคนหยุดอยู่ที่เดิมมานานพอแล้ว คุณเดินวนเวียนรอบภูเขาลูกเดิมๆมานานแล้วถึงเวลาต้องไปต่อแล้ว ความสุขของคุณขึ้นอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนี้ แต่ในแผ่นดินของพระเจ้า ไม่เป็นแบบนั้น พระองค์ตรัสว่าคุณจะมีความสุขถ้าคุณยอมทนทุกข์เพื่อเห็นแก่ความชอบธรรม พระเยซูตรัสว่าเราจะมีความสุขได้ถ้าเรารับใช้คนอื่น อันที่จริงพระองค์บอกให้เรา ลืมตัวเอง ว้าว ละสายตาจากตัวเองหรือความสนใจของตัวเอง รับใช้ผู้อื่น แต่โลกนี้บอกเราว่าเราจะมีความสุขได้ถ้าทุกคนรับใช้เรา เนื้อหนังของคุณจะไม่พอใจเวลาที่คุณต้องรับใช้คนอื่น แต่ฝ่ายวิญญาณของคุณชอบ แต่ถ้าภายในของคุณมีความสุขมากพอมันจะออกมาสู่ภายนอกด้วย อาเมนไหม ยอห์นบทที่สิบสามเป็นพระคัมภีร์ที่พูดถึงเรื่องของพระเยซูล้างเท้าสาวก พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูทรงทราบว่าพระองค์มาจากไหนและกำลังจะไปที่ไหน และฉัน คิดว่ามันหมายความว่าพระองค์รู้ว่าพระองค์เป็นใคร มันยอดเยี่ยมมากๆเวลาที่คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรเลย มันยอดเยี่ยมมากๆเวลาที่คุณ ไม่ต้องพยายามทำให้ใครประทับใจ เวลาที่คุณรู้ว่าคุณเป็นใครและเป็นของใคร รู้ว่าคุณมาจากไหนและจะไปที่ไหน แล้วคุณก็ไม่จำเป็นต้องกังวลว่าใครจะไม่ชอบคุณหรือพวกเขาไม่อยากให้คุณไปร่วมงานเลี้ยงด้วยหรือ อะไรก็แล้วแต่ ทรงถอดฉลองพระองค์ออกวางไว้ พูดง่ายๆหมายถึงพระองค์ทรงถอด ตัวตนของพระองค์ออกในช่วงขณะนั้นและเอาผ้าเช็ดตัวของผู้รับใช้คาดเอว แล้วคุกเข่าลงล้างเท้าให้สาวกของพระองค์ พอพระองค์มาถึงเปโตรเปโตรบอกว่าพระองค์จะทรงล้างเท้าของข้าพระองค์ไม่ได้เด็ดขาดและฉันก็ชอบคำตอบของพระเยซูมากๆเราต้องเข้าใจตรงนี้จริงๆนะ พระองค์ตรัสว่าถ้าเราไม่ล้างท่านแล้ว ท่านจะมีส่วนในเราไม่ได้ ฟังก่อนค่ะรู้ไหมว่ามันหมายความว่าอะไร เราจะไม่มีความสัมพันธ์ที่แท้จริงเลย ถ้าเราไม่ทำอะไรเพื่อกันและกัน ถ้าเราไม่รับใช้ซึ่งกันและกันหรือช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การรับใช้ผู้อื่นไม่ใช่เรื่องที่ต่ำต้อยแต่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่พระเยซูตรัสว่าคนที่เป็นใหญ่ที่สุดคือคนที่ปรนนิบัติคนอื่น คำเทศนาที่เป็นที่รู้จักมากที่สุดน่าจะเป็นคำเทศนาบนภูเขา ฉันจะอ่านให้คุณฟังซึ่งมันดีมากๆเลย ฉันจะอธิบายให้ฟังว่าแต่ละอันมันหมายความว่าอะไร คนที่ยากจนด้านจิตวิญญาณก็เป็นสุขเพราะว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขาทั้งหลายนี่หมายถึงความถ่อมใจ การอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคุณธรรมที่ปฏิบัติและรักษายากที่สุด มันเป็นเรื่องที่ ยากที่สุด คนที่โศกเศร้าก็เป็นสุขเพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้รับการหนุนใจฉันคิดว่าหมายถึงคนที่ เสียใจและไม่ชอบเวลาที่ตัวเองทำบาป ขอบคุณพระเจ้าที่เราไม่ต้อง รู้สึกผิดกับความบาปของเราแล้วแต่ ฉันจะรู้สึกแย่เวลาที่ทำให้พระเจ้าผิดหวัง คนที่สุภาพอ่อนโยนก็เป็นสุขเพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้รับ แผ่นดินโลกเป็นมรดก คนสุภาพอ่อนโยนเป็นคนที่ มีกำลังมากแต่สามารถควบคุมให้อยู่ใต้อำนาจได้ คนสุภาพอ่อนโยนคือคนที่ สามารถทำอะไรเองได้แต่ ขณะเดียวกันเขาเต็มใจรอคอยพระเจ้า ฉันจะยกตัวอย่างตอนที่พระเยซูอยู่ในสวน แล้วมีทหารมาหา และเปโตรก็พุ่งเข้าไปทันทีชักดาบออกมาแล้วก็ตัดหูของทหารคนหนึ่ง เขาคิดว่าตัวเองกำลังปกป้องพระเยซูพระเยซูต่อหูคืนให้เขาและบอกว่า ท่านไม่รู้หรือว่าเราสามารถเรียกทหารสิบสองกองพลได้ทันทีแต่ถ้าเราทำอย่างนั้นพระวจนะของพระเจ้าจะสำเร็จได้ยังไง มันหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้เลย เราไม่จำเป็นต้องปล่อยให้ใครมาทำกับเราแบบนี้ เราไม่จำเป็นต้อง ถูกตรึงบนไม้กางเขน แต่พระองค์ทรงถ่อมตน เพื่อพระองค์จะสามารถอยู่ใต้พระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระเจ้าได้ และให้พระองค์ทำในสิ่งที่พระองค์ต้องการในวิธีของพระองค์ที่อยากจะทำ เวลามีคนมาทำให้คุณเจ็บ คุณถ่อมใจมากพอไหม ที่จะให้อภัยเขาแล้วรอให้พระเจ้าเป็นผู้จัดการกับสถานการณ์นั้นเอง หรือคุณจะต้องต่อว่าเขาทันที โอ้พระเจ้าถ้าลูกไม่พูดอะไรเลยหรือทำอะไรเลยเขาจะคิดว่าเขาทำอะไรตามใจก็ได้ ฉันหมายถึงคุณถ่อมใจมากพอไหมที่จะบอกว่า ลูกจะทำอย่างนั้นก็ได้ แต่ลูกรู้ว่าพระองค์ไม่อยากให้ลูกทำ คนถ่อมตนไม่ใช่คนขี้อาย ที่จะยอมให้ใครต่อใครมาเอาเปรียบเขา แต่เขาเป็นคนที่เข้มแข็งมาก ที่สามารถควบคุมตัวเองได้ดี ตอนที่พระเจ้าเรียกโมเสสพระคัมภีร์บอกว่าเขาเป็นคนที่ถ่อมใจที่สุดในโลกแล้ว ว้าว คนที่หิวและกระหายความชอบธรรมก็เป็นสุขเพราะว่าพระเจ้าจะทรงให้เขาอิ่ม คนเหล่านั้นที่อยากทำสิ่งที่ถูกต้องจริงๆ คนที่มีใจเมตตาก็เป็นสุขเพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้รับพระเมตตาตอบ คือคนที่ให้อภัยได้ทันที อย่าถือโทษโกรธคนอื่น มันมีแต่จะทำร้ายคุณเอง การให้อภัยจริงๆแล้วไม่ใช่เพื่อคนอื่นแต่เพื่อตัวคุณเอง คนที่มีใจบริสุทธิ์ก็เป็นสุขเพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้เห็นพระเจ้า คนที่มีใจบริสุทธิ์คือคนที่เชื่อในส่วนที่ดีที่สุดของทุกๆคนพวกเขาเชื่อว่าจะได้พบสิ่งที่ดีที่สุดในทุกสถานการณ์ ฉันเคยเป็นคนที่ขี้สงสัยมากจนฉันตัดสินใจว่าฉันจะไม่เป็นคนขี้สงสัยแล้ว รู้ไหมบางครั้งเวลาที่คนอื่นทำให้คุณเจ็บ มักจะมีคนมาบอกคุณว่าคุณไว้ใจมากเกินไป แต่ฉันจะไม่คิดถึงคนอื่นในทางที่ไม่ดีอีกแล้ว ฉันจะไม่ทำแบบนั้นแล้ว คนที่สร้างสันติก็เป็นสุขเพราะว่าพระเจ้าจะทรงเรียกเขาทั้งหลายว่าเป็นลูก ฉันคิดว่าคนที่สร้างสันติ คือมันมีหลายอย่างแต่อย่างหนึ่งก็คือ เป็นคนที่เต็มใจ ยอมพูดคำว่าขอโทษก่อน ไม่ว่าเขาจะคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกหรือไม่ก็ตามเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้สถานการณ์สงบสุข คนที่ถูกข่มเหงเพราะเหตุความชอบธรรมก็เป็นสุขเพราะว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขาทั้งหลาย เมื่อพวกเขาจะติเตียนข่มเหงและนินทาว่าร้ายท่านทั้งหลายต่างๆเป็นความเท็จเพราะเราท่านก็เป็นสุข จงชื่นชมและยินดีเพราะว่าบำเหน็จของพวกท่านมีบริบูรณ์ในสวรรค์ เพราะพวกเขาข่มเหงบรรดาผู้เผยพระวจนะที่อยู่ก่อนท่านเหมือนกัน หัวข้อพระธรรมตอนนี้คือผู้เป็นสุขแต่ฉันจะเรียกว่าท่าทีที่เราควรมี มันเป็นสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราเป็นเอาล่ะ ฉันคิดว่าถึงเวลาที่จะออกจากถิ่นทุรกันดารและเข้าสู่ดินแดนแห่งพันธสัญญาได้แล้วคุณคิดว่ายังไง คุณรู้ไหมฉันเข้าโบสถ์มานานหลายปี ย้อนกลับไปในยุคเจ็ดสิบตอนที่ฉันเริ่มเข้าโบสถ์และยุคนั้น แค่ได้ฟังคำเทศนาก็ได้รับการเจิมที่ชัดเจนมาก มีการจัดค่ายหนึ่งอาทิตย์มีการเรียนวันละสามช่วงซึ่งเป็น เรื่องปกติคนในสมัยนั้นไม่ค่อยคิดอะไร กับการไปโบสถ์ติดต่อกัน เจ็ดแปด วัน แล้วก็นั่งฟังอยู่อย่างนั้นตลอดทั้งวัน ทุกวันนี้ถ้าคุณคิดว่าเราเทศนานานคุณลองกลับไปในยุคนั้นดูสิ แล้วถ้าการนมัสการสั้นกว่าสามชั่วโมงคุณก็จะรู้สึกว่าคุณยังไม่ได้เข้าโบสถ์เลย ฉันฟังเทศนาเยอะมาก ได้เรียนรู้เยอะมาก แต่ตัวฉันเองก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากเท่าไหร่ ฉันไม่ ฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าเพราะอะไร ฉันเรียนรู้การสาปแช่งมารซาตาน แต่มันก็ยังวนเวียนอยู่ใกล้ๆ ฉันขอยึดอำนาจจากแก แต่มันก็ไม่ไปไหนเลย คุณรู้ไหมคนอิสราเอลถูกจองจำในอียิปต์ สำหรับฉันอียิปต์หมายถึงยังไม่ได้รับความรอด พวกเขาถูกนำออกมาจากอียิปต์ถือว่า เป็นการบังเกิดใหม่แล้วแต่พวกเขากลับใช้เวลาสี่สิบปีในถิ่นทุรกันดาร ฉันมองว่าถิ่นทุรกันดารคือ ที่ที่จะทำให้เราเติบโต ที่ที่เราจะเป็นผู้ใหญ่ในฝ่ายวิญญาณพระคัมภีร์บอกว่าจริงๆแล้วใช้เวลาเดินทางแค่สิบเอ็ดวันแต่พวกเขาใช้เวลาถึงสี่สิบปี ฉะนั้นสำหรับฉันนั่นหมายความว่า ฉันสามารถเริ่มจากการเป็นคริสเตียนที่เป็นทารก และได้ใช้ชีวิต ในดินแดนแห่งพันธสัญญาของพระเจ้าจริงๆแทนที่จะได้แต่พูดถึงอย่างเดียว และจะไปได้เร็วขึ้น ถ้าฉันเชื่อฟังพระเจ้า และถ้าทุกครั้งที่พระเจ้าจะแก้ไขคุณในเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่ต้องใช้เวลานานถึงหกปี กว่าที่คุณจะเชื่อฟัง ถ้าอย่างนั้นการเดินทางของคุณก็ไกลเหมือนกัน เข้าใจที่ฉันพูดไหม เรื่อง อียิปต์ถิ่นทุรกันดารและดินแดนแห่งพันธสัญญา สามารถเชื่อมโยงกับการเดินทางของเรากับพระเจ้าได้ พระคัมภีร์บอกว่าจริงๆแล้วมีเส้นทางที่สั้นกว่านั้นที่พระเจ้าจะใช้ได้ แต่พระองค์ทรงนำพวกเขาไปทางที่ไกลกว่า มีใครที่อยู่บนเส้นทางยาวไกลนี้บ้าง ฉันเองก็เคยเป็น ซึ่งจำเป็นสำหรับฉันเพราะ ถ้าพระเจ้าไม่ใช้เวลาสอนสิ่งต่างๆให้กับฉัน ฉันก็คงไม่มีอะไรมาสอนคุณวันนี้ คือฉันหมายถึงตอนที่พระเจ้าเรียกฉัน ฉันนี่แหละที่เป็นตัวปัญหา ตอนที่ฉันเริ่มสอนพระคัมภีร์ ฉันใส่กางเกงขาสั้นแถมยังสูบบุหรี่ตอนสอนอีกด้วย แต่ได้รับการเจิมนะ เอาล่ะ สำหรับคนที่เคร่งศาสนา คุณก็คงไม่เชื่อหรอก คุณจะพูดว่ามันไม่ใช่ มันไม่ใช่ แต่เห็นไหมพระเจ้าเห็นหัวใจของฉัน ประเด็นก็คือ พระองค์ไม่เพียงแต่เห็นสิ่งที่คุณเป็นอยู่ในตอนนี้เท่านั้น พระองค์ยังเห็นความเป็นไปได้ทั้งหมดของคุณด้วย ถ้าพระองค์จะทำให้คุณเชื่อฟังพระองค์ได้ เห็นไหม พระองค์ตรัสว่าพระองค์ทรงนำพวกเขาไปทางที่ไกลและลำบากกว่า เพราะพวกเขายังไม่พร้อมสำหรับสงคราม ซึ่งเป็นประโยคที่น่าสนใจมาก แต่เห็นไหม พอพวกเขาได้เข้าไปในดินแดนแห่งพันธสัญญาแล้ว มันอาจจะต่างไปจากเดิมที่คุณคิดไว้ การครอบครองแผ่นดิน การครอบครองหมายถึงคุณต้องขับไล่ผู้ที่ครอบครองณปัจจุบันออกไปก่อน ฉะนั้นพระเจ้าประทานแผ่นดินให้พวกเขาแต่ที่นั่น มีศัตรูเป็นพวกบูชารูปเคารพ ที่พระเจ้าตรัสว่าพวกเขาต้องทำสงครามด้วย คุณคิดว่ามารซาตานมารบกวนคุณในถิ่นทุรกันดารอย่างนั้นเหรอ รอจนกว่าคุณจะได้เข้าไปในแผ่นดินพันธสัญญา คุณคิดว่างานนี้ง่ายสำหรับฉันเหรอ ไม่เลย ฉันไม่ได้อยากให้คุณมาสงสารฉัน ฉันขอบคุณพระเจ้ามากที่ได้ทำงานนี้ แต่มันมีราคาที่ต้องจ่ายสำหรับงานนี้ พระเจ้าปกป้อง พระเจ้าช่วย และประทานกำลังให้ฉัน แต่ฉันบอกเลยว่า คุณต้องยึดเถาองุ่นให้แน่น อาเมนไหม เพราะฉันไม่เคยเทศนาเรื่องที่ไม่เคยถูกทดสอบด้วยตัวเองมาก่อน บางครั้งฉันก็กลับไปฟังรายการของตัวเองบ้างเพราะมันช่วยได้ อาเมนไหม เฉลยธรรมบัญญัติบทที่หนึ่งข้อหก พระเจ้าตรัสว่าเจ้าพักที่ภูเขานี้นานพอแล้ว วันนี้ฉันอยากจะบอกกับคุณเหมือนกันว่า บางคนหยุดอยู่ที่เดิมมานานพอแล้ว คุณเดินวนเวียนรอบภูเขาลูกเดิมๆมานานแล้วถึงเวลาต้องไปต่อแล้ว อาเมนไหม ฉันศึกษาเรื่องทั้งหมดนี้มาเยอะมาก และเหตุผลที่พวกเขาต้องอยู่ในถิ่นทุรกันดารนานขนาดนั้นไม่ใช่เพราะศัตรูของพวกเขา เหมือนที่ฉันบอกคุณวันนี้ว่าปัญหาของคุณ สิ่งที่คุณคิดว่ามันเป็นปัญหามันยังไม่ใช่ปัญหาจริงๆ แต่มันเป็นท่าทีการตอบสนองของคุณต่างหาก แล้วพวกเขาก็มีท่าทีที่แย่มากๆ ฉันมีคำเทศนาหัวข้อนี้ยาวเป็นซีรีส์เลย เอาไว้ฉันจะมาสอนอีกบางครั้ง พวกเขาก็คิดในแง่ลบ ไม่มีความรับผิดชอบ ไม่สำนึกบุญคุณ ไม่มีความอดทน เห็นแก่ตัว หัวแข็ง เย่อหยิ่ง รู้สึกไม่ปลอดภัย โลภ หลายครั้งก็น่าสมเพชที่สุด เราเกลียดมานาพวกนี้โอ้ ถ้าฉันได้เห็นการอัศจรรย์แล้วก็ ถ้าฉันได้เห็นการอัศจรรย์ หลังจากนั้นฉันก็จะเชื่อ พระเจ้าตรัสว่าคนที่ไม่เห็นแต่เชื่อก็เป็นสุข คุณต้องตัดสินใจที่จะเชื่อตามที่พระคำได้บอกไว้ไม่ว่าคุณจะเห็นหรือรู้สึก ยังไงก็ตาม มีแค่ผู้ชายสองคนจากกลุ่มแรก ที่ ได้เข้าไปในแผ่นดินพันธสัญญา มีประมาณหนึ่งล้านห้าแสนคน ที่ออกมากับโมเสสแต่มีแค่สองคนจริงๆแล้วมีคนได้เข้าไปในแผ่นดินพันธสัญญามากกว่านั้นแต่ไม่ใช่จากกลุ่มแรกสุดแต่เป็นกลุ่มพวกที่เกิดระหว่าง ที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารแค่สองคน มันเป็นสัดส่วนที่ไม่ค่อยดีเลย แต่พวกเขามีท่าทีดีมาก ขอมอบเทือกเขานี้ให้ข้า <laughs> เขาน่าจะอายุประมาณแปดสิบตอนที่ขอ เขามอบเทือกเขานี้ให้ข้า เขามีทัศนคติที่ดี การกบฏเป็นปัญหาใหญ่ ถ้าคุณถูกหลอกให้คิดว่าตัวคุณเองไม่มีท่าทีที่แย่ๆให้คุณลองทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่บ่นเลยหนึ่งวัน ท่าทีของเราเป็นตัวพยากรณ์อนาคตของเรา ฉันชอบอันนี้ มันอาจจะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดหรือศัตรูที่ชั่วร้ายที่สุด เห็นไหมถ้าคุณมีท่าทีที่ดีคุณก็มีเวลาดีๆให้กับตัวเองแล้ว ท่าทีของเราเป็นตัวดึงดูดคนให้เข้ามาหาเราหรือไล่ให้คนออกห่างจากเรา มันเป็นกำลังหลักที่จะกำหนดว่าเราจะประสบความสำเร็จหรือล้มเหลว ในชีวิต ท่านจงเลือกเอาวันนี้ ฉันเชื่อว่ามีบางคนในวันนี้ที่คุณต้องตัดสินใจเลือก กฎข้อที่หนึ่งจงรักษาท่าทีที่ดีไว้เวลาที่คุณต้องเผชิญกับความลำบาก ทุกคนมีท่าทีที่ดีได้ในเวลาที่ทุกอย่างเป็นไปอย่างที่ใจเราต้องการ กฎข้อที่สอง ให้ระลึกไว้เสมอว่าอากาศที่เลวร้ายจะไม่อยู่ตลอดไป กฎข้อที่สามข้อนี้สำคัญอย่าตัดสินเรื่องสำคัญสำคัญระหว่างที่กำลังเจอมรสุมในชีวิต และฉันคิดว่าคงจะไม่ดีแน่ถ้าเราจะตัดสินบางอย่างเวลาที่อารมณ์ของเรากำลังขึ้นสูงสุด หรือลงต่ำที่สุด ฉันจะบอกว่าเวลาที่คุณตื่นเต้นคุณจะคิดว่าคุณทำได้ทุกอย่างและคุณอยากจะทำทุกอย่าง แต่พออารมณ์ของคุณจมดิ่งลงคุณก็ไม่อยากที่จะทำอะไรเลย กฎข้อที่สี่รักษาการติดต่อกับหอบังคับการเสมอซึ่งหมายถึงพระเจ้ากฎข้อที่ห้าพยายามอย่างสุดกำลังที่จะรักษาทุกสิ่งให้อยู่ในมุมมองที่ถูกต้อง ถ้าคืนนี้คุณนอนไม่หลับให้คุณคิดถึงคนไร้บ้านที่ไม่มีเตียงให้นอน ถ้าคุณเจอกับรถติดมากๆก็อย่าอารมณ์เสียมีคนในโลกนี้ที่การขับรถถือเป็นสิทธิพิเศษที่พวกเขาไม่เคยได้ยินมาก่อน ถ้าคุณเจอเรื่องแย่ๆในที่ทำงานให้คิดถึงคนที่ตกงานมาแล้วสามเดือน ถ้าคุณกำลังเหนื่อยใจกับความสัมพันธ์ที่กำลังมีปัญหา ให้คิดถึงคนที่ไม่เคยรู้เลยว่าการรักหรือการถูกรักมันเป็นยังไง ถ้าคุณเสียใจที่เจ้านายปฏิเสธคำขอของคุณที่จะทำงานสี่วันแล้วหยุดสามวัน ให้คิดถึงผู้หญิงที่ไม่มีทางเลือกที่ต้องทำงานวันละสิบสองชั่วโมงทำงานอาทิตย์ละเจ็ดวันและได้ค่าจ้างอาทิตย์ละสามร้อยบาทเพื่อเลี้ยงครอบครัว พวกเขาได้ค่าจ้างวันละสี่สิบบาท แต่ต้องทำงานสิบสองชั่วโมง ถ้ารถของคุณเสียทำให้คุณต้องเดินเท้าเป็นกิโลกิโลกว่าจะเจอคนมาช่วยให้คุณคิดถึงคนที่เป็นอัมพาตที่อยากจะมีโอกาสได้ใช้เท้าเดินบ้าง ถ้าคุณสังเกตเห็นผมหงอกในกระจกให้คิดถึงผู้ป่วยมะเร็งที่ทำคีโมที่หวังว่าพวกเขาเองจะมีผมบ้างเพื่อเอาไปตรวจ ถ้าคุณท้อใจเพราะตัดสินใจไม่ถูกว่าการทรงเรียกในชีวิตของคุณคืออะไรให้ขอบคุณพระเจ้า เพราะมีคนอีกมากมายที่ไม่ได้มีชีวิตอยู่นานพอที่จะมีเวลาคิดถึงเรื่องนี้ ฉันชอบอันนี้ ถ้าคุณรู้ว่าคุณเป็นเหยื่อของความขมขื่นถูกปฏิเสธหรือรู้สึกไม่ปลอดภัยของคนอื่นเรื่องเลวร้ายเหล่านี้มันอาจจะเกิดขึ้นกับคุณก็ได้